Dailynews ขีดนะคะ พี่ซีนั่งได้นะ
ได้จ้ะ กดดันเหรอ
กระดาษ ลองลองทักทายนิดนึงค่ะ
อ๋ออันนี้มาแล้วใช่ไหมครับ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
Test test สวัสดีครับ
แป๊บนึงนะคะมัน delay
โอ้ยไม่แล้ว
ได้นะ ได้ ทายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับชื่อบุญพนักกันทชัยนะครับผมเป็นนักแสดง
ครับผม <laughs> สวัสดีครับผมเปรมรุตนะครับผมเป็นนักแสดงจากลองของครับผม
เออไม่ ไม่ตื่น เออ
ได้ค่ะวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งกับลองของเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่า feedback ดีมากๆเลยจากซีรีส์ลองของ
ก็ดีใจครับผมที่แบบ feedback กลับมาดีขนาดนี้เพราะแบบด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่แบบอ่าเป็นบทบาทที่ได้รับใหม่ที่แบบเราไม่เคยเล่นมาก่อนมันทำให้แบบมันท้าทายต่อตัวเรามากแล้วแบบตอนแรกเรากลัวว่าเราจะเล่นมันออกมาได้ไม่ดีพอไม่แบบ
อืม
ทำมันออกมาได้แบบ ยังไงดีอะทำให้คนเชื่อในตัวเราไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอแบบได้ได้เห็น feedback ตีกลับมาก็แบบดีใจครับผม
อืม
ครับผมก็ฉายไปทั้งหมดสาม อี พี แล้วสามอาทิตย์แล้วเนาะก็ ทั้งสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือติดติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งหมดเลยตัวเราที่เป็นนักแสดงเนาะเราก็ดีใจพี่ๆทีมงานทุกคนก็คงดีใจที่เราทุกคนทำงานหนักมาแล้วผลสุดท้ายเนี่ยมีคนเขาชื่นชอบเยอะเราก็
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าปลื้มปลื้มปิติก็ภูมิใจครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามกันด้วยจริง
อ่า
อืมอย่างหลายคนแบบ กลัวกับตอนของพี่บุญที่ อายเป็นยังไงบ้างแฟนๆที่พูดถึง
อ๋อ หัวระเบิดไปแล้วฮะ
ๆ <laughs> ไม่หัว อะไรอะไรระเบิดวะเอ้ยนี่
สมอง
ระเบิดออกมา
อืม ใช่ครับก็คือ ก็คือตายคนแรกอะฮะรีบรีบไปหน่อย
รีบไปหน่อย
เพราะแต่ก็แต่ถ้าถ้าเป็นเรา คิดว่าเขาสมควรแหละฮะที่แบบ
อืม
เพราะแบบ หลังให้คนแบบไป ทำไม่ดีไม่ร้ายคนอื่นก็
อืม
ก็คงจะเป็นผลที่แบบเขาเขาคงควรจะได้รับ
ทำมา อืม
กลับมาครับผม
เห็นว่ามันจะมีความพีคขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ครับผมเอาจริงๆคือบุญเป็นนักแสดงบุญยังไม่รู้ว่าตอนแบบใครจะเป็นยังไงต่อไปเลยเพราะเหมือนแบบเขาก็ให้ของบุญมาแค่นั้นนะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> ให้มาแค่สองตอน
ใช่ คือตัวตัวผมเองเล่นเป็นนัดใช่ไหมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ใช่ครับ
ใครเขาโดนอะไรหรือยังไงเราก็ยังไม่รู้ว่าใครทำอะไรเราหรือเราไปทำอะไรเขา จริงๆอันนี้แบบเขาให้บทมาแค่ ที่เราเล่น
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่ก็อาจจะแบบข้ามไปข้ามมา
อ่า ฮะใช่ครับ
อ่าก็ยังบอกไม่ได้
ครับ
ยังบอกไม่ได้ครับ
เห็นว่าตอนนี้แฟนๆสามารถเข้ามาพูดคุยได้เลยเยอะมากเลยตอนนี้แฟนๆ
ใช่ครับผม
ใช่
แฟน
เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ส่งคำถามเข้ามานะครับผมในแท็กของทาง Twitter บุญเปรม
บุญ
X Daily News ออนไลน์ครับผมใช่แล้วก็จะเข้าไปตอบคำถามพวกคุณนะฮะ
เดลินิวออนไลน์ครับผมใช่ ใช่ครับผมแล้วก็จะเลือกคำถามจากคอมเมนต์ในทางใต้คลิปนี้ด้วยครับผม
ๆอืม
ใช่ครับ
อย่างก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมามีแฟนๆ direct มาเมื่อสองวันที่แล้วบอกว่าจะมาจริงไหม
อ๋อ
มามาจริงแล้วครับประกาศขนาดนี้แล้วฮะ
มาจริงอะ <laughs> ทำไมเขาไม่เชื่อว่าผมจะมาล่ะฮะ
<laughs> ไม่เหรอ
คิวแน่นไงคนนี้เขาคิวแน่น
คือ
โอ้โห
งานเยอะ
เออเออ
พี่คือถ้าผมไปไหนพี่ก็ต้องมีพี่มา
เอาเหรอ
เออ
มาบอกผมคิวน้องคิวแน่นแม่
อันนี้รู้สึกไงบ้างคะที่แฟนๆรอคอยอยากจะเจอเรากันขนาดนี้เลย
ดีใจครับผมคือเราก็เข้าใจเขาแล้วเนาะเพราะแบบเราออกอีเวนต์ไม่ได้เขาก็เลยแบบไม่ได้มาเจอเราอะไรอย่างนี้
ดีใจครับ ใช่
เราก็เลยแบบอย่างน้อยก็ได้เจอกันผ่านหน้าจอก็ยังดีได้คุยกับเขาผ่านหน้าจอใช่
ไม่เห็นหน้าเห็นตากันใช่ครับผมเราก็ไม่ได้เจอแบบทุกๆคนที่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันที่เราจะสามารถแบบมองเห็นหน้ากันแบบชัดๆได้โอ้โห่กี่เดือนละหลายเดือนแล้วครับผมใช่มี
ครับผม ใช
อืม
แค่แบบผ่านหน้าจอก็ยังดี
ก็ happy เนาะได้เจอแฟนๆตลอด
ก็ happy ครับผม
ใช่ครับผม
อย่างเราสองคนเป็นไงบ้างคะเหมือนงานลุมมากๆเลย
งานลุมมากๆเลยก็ถ้างานลุมมากๆก็ดีใจแหละครับ <laughs> ที่มีงานไอ้จริงก็ จะพูดว่ายังไงดีเราก็ไปเรื่อยๆเนาะเราไป่เรื่อย
อืม ใช เราก็เราก็ไปอย่างนี้ของเราเรื่อยๆก็ก็มีงานก็ดีใจดีใจที่แบบผู้ใหญ่เขาแบบเออเห็นศักยภาพในตัวของเราเลยแบบจ้างงานเราอะไรอย่างนี้ครับผม
ๆครับ ใช่ ใช่ครับผม
อย่างตอนนี้เจอกันตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ครับผมจะเจอกันตลอด
ใช่ครับ
มีผลงานอะไรร่วมกันบ้างคะตอนนี้
ก็ที่ผ่านมามีซีรีส์เรื่องด้ายแดงครับผม
ใช
Until We Meet Again ที่พี่บุญเล่นเป็นเฮวินผมเล่นเป็นน้องทีมครับผมแล้วก็ตอนนี้ด้ายแดงจบไปแล้วแหละถ้าใครอยากดูย้อนหลังก็ดูได้ได้ทาง
่ อือหือ
ไลน์ ที วี ครับผมส่วน ซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ก็คือลองของซีรีส์เนี่ยแล้วผมกับพี่บุญก็เล่นด้วยกันเหมือนกัน
สี่ ใช่ครับผมก็ส่วน ผลงานในปีหน้าใช่โปรเจกต์ของปี
มีโปรเจกต์อื่นอีกไหม
อืม
หน้าก็น่าเป็นเชือกป่านแหละครับผมใช่ครับน่าจะได้ดูกันประมาณต้นๆเกือบกลางๆปีหน้าประมาณนั้นนะครับผมใช่
ครับ ต้นต้นปี
อย่าง
ก็ช่วงนี้กำลังฟิตฟิตกันอยู่วันนี้เขาก็ลดสั่งให้เขา
แน่
เออ
ลดลงมาหน่อยใช่
แล้วก็บอกว่าผอมเกินไปไปเพิ่มอีก
ใช่ไม่ ไม่คืออยากให้ลดพุงแต่ไม่อยากให้ลดหน้าไงคือหน้าเขาอ่ะมันผอมเกินแล้วมันจะหน้าแก่อ่ะ
หน้าดีแหละพี่เห็นเห็น เห็นตอนผมออกกล้องไหม
เห็น
ไม่เห็นมีใครบอกว่าผมหน้าแก่เลยหน้าผอมลง
ไม่มันหน้าแก่อะ
ทำไมถึงว่า
หน้าแก่ก็ได้
ทำไมถึงว่าหน้าแก่อะ
พอเขาผอมแล้วเขาดูหน้าแก่อะเหมือนแบบพอพออ้วนๆมันก็จะเต่งตึงนิดนึงมันก็แบบตึงๆอืมมันจะดูเด็กพอ
ผม เอามาดูเด็ก ไม่ได้ผมยอมแก่ <laughs> เดี๋ยวโดนด่า
เขาบอกเขาเขากลัวไม่มีใครจ้างงานเขา
เดี๋ยวไม่มีใจใครจ้างงานผมพอผมอ้วนตอนผมอ้วนนี้ไม่เห็นมีใครจ้างงานผมเลย
ม
โอี
เออเราก็ลองผอมดูบ้างเผื่อจะมีคนจ้างผม
้ เออ
ถ้าไม่มีเลยอะ
ไม่มีก็
เอาไอ้อ้วนนะ
จ้าง กลับไปอ้วนเหมือนเดิม
อย่างเชือกป่านนี่เป็นไงบ้างคะผลงานของเรา
ก็
จะเป็นใครยังไงพอแย้มได้ไหมคะ
เอ่อโดยเนื้อเรื่องของเชือกป่านเนี่ยจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันกับด้ายแดงครับผมแต่มองในมุมมองของวินทีมใช่ตอนด้ายแดงเนี่ยจะเป็นมุมมองของดีนพาม
ใช่ผม วินทีมใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ใช่แล้วก็
ใช่ครับผม คือมันจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันที่บางคนเข้าใจว่าเป็นภาคต่อ
ใช่แต่ไม่ใช
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันคือไทม์ไลน์เดียวกัน
่
หลายๆคนได้ดูด้ายแดงไปแล้วคือก็คงมีคนที่สับสนว่าเอ้ยทำไมวินทีมมันมาก็แบบเข้าแกลบกันเร็วจังเออทำไมไม่
คำคามใช่มันจะแบบคำคามแบบงงๆอะไรอย่างงี้ผมยังงงเลยฮะเล่นเองอ่ะ
คนดูว่าอาจจะงงกับความสัมพันธ์แต่ ในเชือกป่านเนี่ยจะเผยทุกอย่างเลยครับว่าที่มาที่ไปมันจะเป็นยังไง
ใช่ เอ้ยแล้วก็มีนี่อีกอ่า
ครับ
เอ็ม วี
เอ็ม วีอ่า
เราบอกได้ไหมเราบอกได้บอกได้ไม่จริงๆเราบอกไปหลายอันแล้วแหละเราก็โป๊ะไปหลายอันแล้ว
ได้ ได้ ผมก็บอกไปหลายอันแล้ว
ใช่ก็เป็น เอ็ม วี ของเพลงขอเวลาลืมนะครับผมของบุ๋นกับเปรมที่แบบ
ใช่ ที่เราเพิ่งไปถ่ายมาใช่
ใช่คืออยากจะบอกว่าดีมาก
ดีมาก
ใช่ครับ
พี่บุญดีมาก
นี่ไอ้ไอ้
เอ้ย เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะมันดียังไงอ่ะมันดียังไง
วิ
คือผมอยู่หน้ามอนิเตอร์เนี่ย ผม จะน้ำตาไหลตาม
เอ้ยไม่จริงอย่า
เฮ้ยแต่ขอชม บราโวสุดยอดมากจริง
เอ้ยนี่ก็ดูเหมือนกันก็ดีเหมือนกันดีสายตาเอา
ดีตรงไหนเนาะ โดนพี่นิวแกล้งอยู่
<laughs> คือไม่เห็นตัวเองเล่นไงแต่พี่เห็นไง
เออพี่ก็ไม่เห็นตัวเองเล่นไงแต่ผมเห็นไง
เอออ๋อครับ
ก็เลยบอกว่าพี่เล่นดีไง
โอ้
อ่า
very good
อืม
ครับ
แล้วพี่บุญล่ะคะเป็นไงบ้าง
อ๋อเป็นคือเรารู้สึกว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะครับผมใช่เรารู้สึกว่าสายตรงสายตาเขามันดีขึ้นอะไรอย่างนี้มีแบบการจังหวะเว้นจังหวะในการเล่นมากขึ้นไม่ได้แบบเล่นแบบติดกันไปเลย
สาธุ เอาเอาเท่าไหร่ครับ
นะ
เอาเท่าไหร่
ให้จริงเปล่า
เอาไป
เลี้ยงข้าววันนี้ต้องเลี้ยงข้าวไงวันนี้เอ้ยวันนั้นเนี่ยโชว์สลิปใหญ่เงินออกนะพี่เงินออกแล้วนะ เงินออกเยอะด้วยนะ
ไม่เอาไม่มีโอ้พี่
เยอะกว่าพี่อีกอย่าอย่า เมื่อวานเห็นอยู่ไม่ต้อง
ไม่มี ไม่มี
วันนี้มีแผนเลี้ยงข้าวเหรอคะ
ใช่เหมือนแบบจะคือแบบเหมือนเวลาใครเงินออกก็จะไปเลี้ยงข้าวกันนะครับผม
อื มอย่างโดยส่วนตัวทำงานด้วยกันตลอดสนิทกันขนาดไหนคะ
อาจจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ก็เป็นกันสนิทกันแบบ
<laughs> เราก็ไม่รู้คนอื่นเขาสนิทกันยังไงเราก็สนิทกันอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะจริงๆคุยกันได้ทุกเรื่องไหมคะ
ทุกเรื่อง
เกือบทุกเรื่องเลยครับ
เกิดทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเรื่องเรื่องอะไรที่แบบห่วงน้องที่สุดคะ
เรื่องอะไรที่ห่วง
สำหรับพี่บุญ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่ได้ห่วงอะ จริงเขายังไม่ห่วงเขาเองเลย
ไม่มี
<laughs> เอ้ยไม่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 มีอะไรนะเป็นห่วงเขาดีเขาดีหมดแหละ
<laughs> ใจเย็น ห่วงครับ
ห่วงอะไร
พี่บุญห่วงเรื่อง อะไรอะ จริงๆเรื่องการเป็นศิลปินอะผมไม่ห่วงพี่บุญเลยผมคิดว่าเขามีกลิ่นของเขามีความสามารถของเขาแต่ว่า มีก็ไม่กี่เรื่องแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมคิดว่าแบบเรื่องอาจจะชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเออ
เรื่อง เรื่อง อ๋อ
อืม
อืม แล้วแล้วได้ค่ะถามถึงแบบเห็นสนิทกันอย่างนี้จริงๆข้อดีของแต่ละคนที่แบบชอบซึ่งกันและกันคืออะไรบ้างล่ะ
ข้อดีของแต่ละคนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างของพี่บุญเลยคือเราชื่นชมเขาในฐานะที่เขาเป็นศิลปินที่เขามีความพยายามสูงเวลาเขาจะทำอะไรเขาจะแบบจริงจังกับมันและเขาจะทำออกมาได้ดีเสมอ เหมือนพี่บุญแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเราก็แบบถ้ารู้จักกันในแบบมุมเนี้ยมุมไม่ได้ทำงานอะจะเป็นพี่ที่แบบงองแงงเดี๋ยวพอทำงานจริงคือแบบ กึด
คือ คือไหล
กึดไหล
ขึ้นเลยส่วนพี่บุญล่ะค่ะ
เออ องบุญก็ ก็เหมือนกันคล้ายๆของเขาคือแบบถ้าถ้าถ้าคนนอกที่มองเข้ามาเขาจะเป็นแบบ เด็กแบบน่ารักน่ารักแบบทำอะไรไม่ค่อยเป็นแบบอ๋อไปของเขาอะใช่แต่พอแบบ
แต่ตัวจริงอ่ะ
เราตัวตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นอะล้อเล่นแต่พอเวลาเวลาเขาทำงานอะเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับแบบอย่างคนนอกถ้าบุญแบบมองเขาแบบภายนอกแบบเป็นเป็นพี่เป็นน้องแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยก็คือแบบเหมือนเขาเป็นเด็กทั่วไปเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่แบบเที่ยวเล่นไม่มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่
เอา เอ๊ะ
อืม
พอได้มาทำงานกับเขาเลยรู้ว่าแบบเออ เขามีความรับผิดชอบสูงมาก มีความแบบตั้งใจในหลายๆอย่างครับผมใช่อย่างลดน้ำหนักเนี่ย
อืม
เขาแบบลดแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยอยู่ก็ลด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 ลงมาแบบ เขาลดมาจากเจ็ดสิบสามเหลือหกสิบห้าป่ะ
อู้เอาน้ำหนักครั้งนี้เลย
ลดมาแปดโลอะครับ ลดมาแปดโลใช่ลดมาแปดโลแล้วแบบ
ลดแปดโลครับผม
คือเมื่อกี้จับพุงเขาคือหายหายหมดเลยแบบองค์เอวก็เริ่มไม่มีแล้วแบบเออผมผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจในการทำออกมาให้มันดีอะครับ
เหลืออยู่
อืม
อืม
นี่ก็คือแบบรู้รู้ทุกอย่างกันไหมรู้ความลับของแต่ละคนกันบ้างไหมคะ
ก็พอรู้บ้างครับผมพอรู้บ้าง
เอ้ยเรื่องอะไรอะ
เรื่อง
เรื่องอะไรอะ
ที่ผมใช้เงินเก่ง
แม่ต่างกันหรือเปล่า
พี่ผมใช้น้อยกว่าพี่เยอะมากผมบอกเลย
ค่าคอนโดราคาเท่าไหร่
พ่อจ่ายให้
อ่ะอ่ะ
พ่อจ่ายให้
ไม่เป็นไรบอก
แล้วเดี๋ยวจะซื้ออะไรอีก
เผาเลยค่ะ
ไม่ซื้อไอ้พวกสินค้าพวกนั้นเป็นของที่เราใช้ในการทำงานได้ ใช่ไหม
ใช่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 ก็ได้ใช่
เดี๋ยวพี่บุญเนี่ยเติมเกมไปเจ็ดหมื่น
ไม่ได้คืนมาหมดแล้วแล้วมันขายได
อะไรขึ้นอ่ะเหรอ้
อ๋อ
ใช่แล้วลงทุนเพื่อแบบได้ผลกำไรมาได้มาห้าพันอะไรอย่างงี
อ๋อแล้วไปแล้วไป อ๋อก็
้
อื
คือได้จากเจ็ดหมื่นเหลือห้าพัน
ม
ไม่ใช่จากเจ็ดหมื่นได้เจ็ดหมื่นห้าสิ
อ๋อได้อีกอ๋อโอเค
เออ
แล้วไป
ได้ค่ะอย่างตอนนี้หลายๆคนก็แบบอืมชื่นชอบเรามากขึ้นเรื่อยๆเนาะจริงๆ
ครับ
ครับผม
โดยส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจแหละครับผมเพราะ
ครับ
เออเหมือนอย่างตอนแรกบุญกับเปรมก็เริ่มจากการไม่มีอะไรเลย
อืม
เริ่มจากแบบที่แบบมีพี่ๆแฟนคลับตามมาหาเราไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่นั้นเราก็ดีใจแล้วนะที่แบบเออเขายอมเสียสละเวลาแบบทั้งวันเสียสละเงินลางานเพื่อแบบมาหาเราแต่พอแบบพอมีมากขึ้นมากขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันอุ่นใจอุ่นใจมาก
อืม
อืม
ใช่ครับผม
เหมือนที่เราไปทำไปทุกวันมันไม่เสียเปล่า
ใช่
เหมือนแบบมีคนเขาคอยดูคอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจที่แบบมีคนคอยแบบ support เราอยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่
แล้วมันกดดันไหมคะด้วยผลงานเรามันต้องคาดหวังมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคาดหวังกับผลงานไหมเหรอ มันก็คาดหวังอยู่แล้วมันต้องคาดหวังแต่แบบเราเชื่อว่าถ้าเราทำงานไปมันคือการฝึกตัวเราเองเราก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับผมผลงานที่ออกมามันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆใช
อืม ใช่ก็แบบคือถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังครับคือเหมือนตอนเนี้ยคือคนที่รู้จักผมอ่ะ
่
ก็แปลว่าผมอยู่ใน comfort zone อ่ะคือเขาจะไม่ได้ติอะไรมากแต่คือผมอยากทำให้ตัวเองออกจากนอกนอกโซนนี้ให้คนทั่วไปได้เห็นว่า
อืม
เออเราก็มีความสามารถอะไรเงี้ยอืม
อืมมันมันกดดันตัวเองไหมอย่างเรา
ก็พอสมควรครับผมจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมากดดันแต่ว่าผมแบบอยากทำให้มันแบบ
ดูเหมือน
ออกมา
อืม
ดีกว่าที่ ที่ให้คนธรรมดาเห็นแล้วว่ามันคิดว่าดีอ่ะที่ไม่ใช่กลุ่มของเราอ่ะ
อืมอืม
อืม
อืมอย่างอย่างตอนนี้หลายๆคนก็มีคู่จิ้นคู่อะไรอย่างนี้เยอะแยะแต่คนก็ยังนึกถึงเราเป็นคู่ต้น
ครับ
โอสาธุครับ
เหรอฮะ
ๆใช่
<laughs> เออ
เหรอ ทำไมเราไม่คิดอย่างนั้นล่ะเราก็แบบ
คู่คู่ตีกันหรือเปล่าของเราไม่ได้คู่จิ้นนะคู่ตีกัน
ใช่ ถ้าเกิดตีตีกันก็น่าจะคิดถึงเราก่อนนั่นแหละฮะ
อืมเราชอบ เปลี่ยนโพล
เราถึงบอกอ่ะจริงๆชื่นใจไหมคะ
โม ชื่นใจไหมแบบ มากๆครับมากๆจริงๆชื่นใจมาก
อืม พี่บุญล่ะคะ
เหมือนกันครับผมก็ก็ชื่นใจแล้วรู้สึกว่าที่เราพยายามมามันไม่เสียเสียเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเออทั้งแบบ
ๆอืม
ทั้งทีมงานนักแสดงเบื้องหลังเนี่ยเขาเขารู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำมาเลย
อืม
วางแผนของตัวเองไว้ในงานอื่นๆยังไงบ้างคะ
คือ <laughs> เอาจริงๆนะครับตอนนี้เราแบบผมมี plan ที่ยาวที่สุดคือเชือกป่านแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็จะพยายามเต็มที่ครับผมในฐานะนักแสดงศิลปินเนาะเราก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ใช่ อืม ใช่ครับผม
เรายังไม่รู้ว่าอนาคตเราจะแบบ
ยังไงต่อ
คือของแบบนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นธรรมดาที่มีขึ้นมีลง
อืม
เราก็พร้อมที่จะเข้าใจครับผมแต่ตอนนี้ถ้าเราสามารถจะทำให้มันดีออกมาได้แล้วก็ จะทำให้ดีสุดครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันห้าคำถามในไลฟ์เนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครับผม
เราต้องติดแฮชแท็กยังไงบ้างคะ
เอ่อแฮชแท็กบุ๋นเปรมภาษาไทย X ดาราเดลี่ไม่ใช่ Dailynews ครับผม
เออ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  Dailynews ออนไลน์
Dailynews ออนไลน์
อ่ะ
ห้าสี่สาม
ขอใหม่ดิ
บุญบุ๋นเปรมภาษาไทย X Dailynews ออนไลน์
เออโอ
แซวใช่ไหมเมื่อกี้
้ นี่ไลฟ์เลยเนี่ย
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลองดูคำถามนะคะที่อยากตอบในนี้ก่อน
ครับ
ได้ค่ะ อ่ะลองเลือกคำถามดูนะคะ
โอ้โห ตัวยังใหญ่เลย ปิดดีๆไหนคำถาม
เลือกเลย
อ่านคำชมก็ได้นะคะ
เลือกจากอันไหนอ่ะ
จริงๆแฟนๆมารอตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วนะคะ
โซฟาก็ตั้งกว้างนะ จริงๆโซฟามันมันมันไม่ได้กว้างผมตัวใหญ่
ใช่ครับ
<laughs> ผมนี่แหละตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูคำถามนะคะ ให้กระดุมได้ทำงาน
น้องเปานั่งหุบ
เห็นไหม
บ้างนะคะ
ขาหน่อย
บอกแล้ว
ต้องนั่งแบบนี้ไหม
พับเพียบไปเลย
เขาบอกว่าให้กระดุมได้ทำงานบ้างนะคะ สู้ๆนะเปรม
ครับผม
อุ้ยน่า
สู้นะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ
ส่วนใหญ่เป็นกำลังใจเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ได้ เออได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราอ่านอันนี้เป็นตัวเองอ่านคอมเมนต์ก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปหาคำถามในนู้นกัน
ครับผมเป่าโปะมากลูกค้าโปรดเข้าใจน้องด้วยน้องยังเด็ก
ได้ค่ะ
ขอโทษครับ
ไม่เด็กอะฮะ
ขอโทษ ขอโทษครับ
ไอ้นี่เสื้อเหมือนไอ้นี่ชู่เลย
วันนี้มีงานอีกไหมคะอ๋อไม่มีเลยครับผมวันนี้ทุ่ม
ไม่มีแล้วครับไม่มีคนจ้างแล้ว
ทุ่มกายทุ่มใจให้
จบแล้ว
ที่นี่ครับผม
อ่ะ
Dailynews ออนไลน์ กู
จะเลียเขาทั้งทีอะ ให้มันดีๆหน่อย
ถ้าให้บอกชื่อแฮชแท็กอีกทีจำได้ไหมคะ
เอ่อ Dailynews Online ครับผม
เออ
บุ๋นเปรม X Daily News
อะไร
บุญเปรมเอ็กเลยทีวะ
Online
โอเค
ตื่นก่อนตื่นก่อนเมื่อคืนก็นอนเยอะนี่
เปรมขอหวยงวดนี้หน่อยค่ะโอ้ยให้งวดที่แล้วยังไม่ถูกเลยครับ
ไม่ไม่เราเกือบถูกนี่
มีแต่เกือบ
คาดไปตัวหนึ่งปะ
น่าจะใช่
มีไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูในแฮชแท็ก
อ๋อได้ครับผมได้พี่เปรม
ได้ครับผม ส่วนใหญ่เขาจะมีแต่คอมเมนต์กัน
ส่วนใหญ่จะมีคอมเมนต์ชม ตอนนี้เราอยู่อันดับสี่นะคะ
ค่ะโอ้ย
เรม
ชอบเชือกมันอะ
เลือกคำถามได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
เชือกมันของญี่ปุ่นเลย
เดี๋ยวเราจะช่วยเลือกนะคะ
คำถามอยากทำงานแบบไหนในอนาคตคะ
อืม
อ่ะ
อ่ะ
คือถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับผมผมก็ยังอยากทำงานในสายวงการบันเทิงอยู่
อืม
อาจจะเป็นเบื้องหลังก็ได้แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีพื้นฐานหรือความรู้ในการทำเบื้องหลังเท่าไหร่ผมก็บอกพี่บุญอยู่ว่าเอาผมเข้าไปด้วย
เออ
<laughs> ถ้าพี่ไปทำผมขอไปด้วย
คือ อ่าเหมือนเหมือนก็ลองคุยคุยกับพี่นิวเขาแล้วพี่นิวก็บอกว่าเออลองมาฝึกดูลองมาแบบเป็นผู้กำกับสองดูไหมเออผมก็เลย
อืม
อืม
ชวนไปไปแบบเออไปศึกษาดูงานกันหน่อย
เออให้ผมแบบไปเป็นแบบเด็กเสิร์ฟน้ำสวัสดิการกันก็ได้หรืออะไรก็ได้แบบไปถือป้ายตบตีอะไรเขาเรียกป้ายอะไรนะ
เออ เออ อ่ะ
สเลด
เขาเรียกตีสเลดอืมไม่บง
สเลดตีสเลดก่อนก็ได้
ตี
ไม่บูมก็ยกกันให้หมด
ไมบูมไมบูมก็กล้ามขึ้นไปยก <laughs> แต่ก็อยากทำครับเบื้องหลัง
อย่างน้อยก็ใช่เพราะเราก็เข้าใจแหละเนาะว่าแบบเออพออายุมากขึ้นนะเนาะมันก็ก็แก่ก็ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่เราก็แบบเออเตรียม
อืม ครับผม
อืม
อนาคตไว้แบบเป็นเบื้องหลังดีกว่า
ครับ
อืมได้ค่ะอันนี้เมื่อกี้เห็นคำถามหนึ่งถามบอกว่าจริงๆชอบอวัยวะส่วนใดของตัวเองมากที่สุด
คือคำถามนี้ตอบสิบครั้งไม่เหมือนกันสักรอบผมเลยคือแล้วแต่ช่วงแล้วกันเนาะ
เพราะอะไร เออช่วย
ถ้าถ้าช่วงแก้มใหญ่ๆจะตอบว่าแก้ม
เออช่วงนี้แก้มหายก็เอาเป็นตาแล้วกันครับ
เอ้ย
เออค่ะ
ตาตี
เอ้ย
มีใครอยากเทียบตาผมไหม
เขาทำตาสองชั้นได้ด้วยนะไหนทำตาสองชั้นดิ
หนึ่งอ่ะอันนี้ตาชั้นเดียวนะครับผมตาสองชั้นเฮ้ย
อี
เอ้ยแล้วพี่
เน่
ไม่ต้องพึ่งหมอต้องบุญแล้วครับน่ายเอาจริงตอนนี้เราเริ่มเปลี่ยนใจแล้วจากปากเป็นหูครับผม
ผลละคะ อืมทำไมเอ่ย
ชอบที่แบบ เออเรารู้สึกว่าเราเราชอบเจาะหู
เออต้องหูอยู่แล้วปะ
ใช่ปะเพราะเดี๋ยวเพราะเพราะเดี๋ยวบุญจะวางขายต้มหูนะครับผม
ใช่ปะ <laughs> ดีมาก
กำลังใกล้ๆจะเปิด pre-order แล้วครับผมแล้วก็จะมีเสื้อของเปรมด้วยครับผมถือเป็นการขายของไปเลยก็เสื้อเพิ่งแบบได้ดูของเขาเมื่อวานแต่ยังไม่ได้ลงสกรีนก็คือ
ใช่ครับผม
very good สวยมากครับผมก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนก็ฝากอุดหนุนบุญและเปรมด้วยนะครับผม
ได้ค่ะเมื่อกี้เห็นในนี้บอกว่าแต่ละคนชอบสีอะไรเหรอคะ
ครับ อ่ะ
เอ่อถ้าถ้าเป็นจริงๆจะมีสามสีครับผมสีขาวสีดำสีแดงแต่ว่าตอนนี้ที่ที่แบบค่อนข้างหลงใหลคือสีเทาจะเป็นสีใหม่เขาเรียกว่า
แดง
charcoal grey
เอ้ย
สี charcoal grey
ก็สีผมเหมือนเหมือนผมผมตอนแรกว่ะเออ
ประมาณนี้ครับผมใช่มันมันอยู่ระหว่างขาวกับดำ
อื
เราเป็นคนเทา
จัด
ไม่บอกก็รู้
ๆเอา
<laughs> ก็ของบุญเหรอครับบุญชอบสีขาวกับสีดำนะครับสองสี
อืม
อืม
ใช่แบบชอบหยินหยางอะไรพวกนี้
หยินหยาง
ใช่ครับ
contrast กันเลย
ใช่ครับ
ได้ค่ะอันนี้มีแฟนคลับในนี้บอกเปรมห้าคนกับ เปรมห้าขวบเฮียบุญจะเลือกอันไหน
ฮะเปรมห้าคนกับเปรมห้าขวบ
ห้าขวบ
ห้าขวบคนเดียวกับเปรมห้าคน
เออ
เปรมห้าคนกว่าเปรมห้าขวบหน้าเตะแน่เลยอ่ะ จริงๆโตมายังหน้าถีบ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อ้าว
ขนาดเนี้ยตอนเด็กจะขนาดไหนอ่ะ
นี่แหละก็นี่นี่นี่คือเปรมห้าคน
เออ
สมมติมีผมอีกห้าคนไงแต่เปรมห้าขวบ
ไม่ตอนห้าขวบต้องปวดหัวกว่านี้แน่นอน
อ๋อโอเคตอนนี้ผมยังดีฮะ
ใช่ตอนนี้ยังดียังคุยรู้เรื่องอยู่ถ้าห้าขวบคงแบบไม่ไหว
เหลืออีกสามคำถาม
ครับผม
<laughs> เลือกเลย ห้าคนจะเลือก่
เอ อ เอ็ม วี ขอเวลาลืมจะออกวันไหนล่ะคะ
ไหน
อืม
ทัดดาวบุษยาเออทัดดาวบุษยาอยู่ไหน
เออ ตอนนี้น่าจะ
ไม่รู้
เออเขาเรียกว่า
อยู่ในช่วงตัดต่อใช่ครับผมก็อยู่
ตัดต่อ ใช่ครับผมตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจแต่ก็คิดว่าจะน่าจะเร็วๆนี้ครับผม
ในช่วง ใช่อยู่ในช่วง pre-production อยู่ฮะ
น่าในภายในสิบปีนี้แน่นอน
ภายในอะไรนะ
ได้ค่ะเลย
สิบปีนี้
สิบปี
สิบปี
แก่ก่อนนะ
ได้ค่ะเหลืออีกคนละคำถามค่ะ
ครับ
เลือกได้เลยนะคะ
เขาบอกให้ให้ปิดเสื้อน้องหน่อย
ติดเสื้อน้องหน่อย
แต่นี่โอ้โหตอนแรกเปิดมากกว่านี้อีกจริงๆเห็นนมอ่ะ
ใช่อันนี้เพิ่ง
เออ
นี่เพิ่งปิดไว้ครับผม
เป็นตัวเล็กแนวไม่จริงอะ
ไม่ใช่
<laughs> ลุ้นเลยค่ะ
อืม
สรุปเชือกป่านเมื่อไหร่
เอ้ยเอา
เลือกได้เลยนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้สร้อยคู่แต่เป็นเส้นยาวเนาะจะเป่าผิดรายการลูก
เหมือนตอกย้ำตัวเอง
อืม
เก็บด้วย
มีแต่คนว่าผมออง
<laughs> ก็คือเรื่องจริงอะ
อะไรนะ
ไหนอะไม่มีคำถามอะ
มีแต่คำชม
เราต้องการคำถามครับคน
เออ
ตา
อืมอันนี้เอาอันนี้ได้นะคะจะมีเรื่องไหนที่เล่นด้วยกันอีกไหม
เออ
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 <laughs> ไม่รู้เลยครับ
นอกนอกนอกจากเชือกป่านผมก็ไม่ติดนะครับผมผมเล่นได้ทุกเรื่องถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีจ้างผมก็ไม่ติดครับผม
เออ ใช่ ก็เล่นได้ทุกเรื่องเล่นได้ทุกอย่างครับผมขายตลกขายขำขายอะไรได้หมดทุกอย่างครับผม
ครับผม ใช่ครับ
เอาอันนี้ค่ะคำถามสุดท้ายเราเลือกให้เลยไหมหรือตัวเองเลือกเลย
อะไรก็ได้ครับ
เอาพี่เลือกให้เลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะในนี้บอกบอกว่าอยากบอกความในใจอะไรกันที่ยังไม่เคยพูด
โอ้
เนี่ย
อืม เคยพูดไปแล้ว
ยังไม่เคยพูด
เคยพูดไปหมดแล้วคือผมกับพี่บุญจะเป็น พวกที่แบบมีอะไรก็พูด
ใช่มีอะไรก็พูดใส่กันตลอด
ใช่จริงๆพูดไปไปหมดแล้วมั้ง อะไรที่อยากพูดเพราะเราไม่ได้เก็บไว้
ใช่ แต่บางอาจจะพูดออกอากาศไม่ได้ก็
เออ
เออคือไปพูดของเรากันเองอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
ใช่
น้ำลายน้ำลาย แหมแหม
แต่ก็คือมีเราบอกกันอยู่แล้ว
ใช่ส่วนใหญ่มีอะไรก็จะคุยกันหมดนะครับผม
อืมได้ค่ะ
อ่า
ยังไงเดี๋ยวฝากผลงานกับแฟนๆ Dailynews Online นิดนึงค่ะ
ครับผมตอนนี้ซีรีส์ลองของก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่วันอาทิตย์นี้แล้วนะครับผมติดตามได้ทาง
เอ้า <laughs> อ่าทุกวันอาทิตย์นะครับผมอ่าตอนสี่ทุ่มสี่สิบแปดนาทีหลังข่าวสามมิตินะครับผมทางช่องสามกดสามสิบสาม เอช ดี นะครับผม
ที่สำคัญคือไม่มีรีรันครับผมดูสดพร้อมกันครับผมแล้วก็ปลายปีนี้เราจะเริ่มเปิดกล้องซีรีส์เชือกป่านครับผมได้ดูแน่นอนช่วงปีหน้าแน่นอนครับผม
ใช่ครับดูสด ใช่ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตาม
อย่าลืมชวนมาดูแฟชั่นเซ็ตใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมีกับ Dailynews ออนไลน์ใช่ไหม
อ๋อ
ใช
ใช่ค่รับผมพี่
ครับผมคือเล่นใหญ่มาก <laughs> ครับผม
เล่นใหญ่มากรอดูเลย ว่าโพลจะออกมาเป็นแบบไหน
ได้ค่ะงั้นขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ